ตัวนี้คือเมตร 50 นะครับพี่น้อง ตัวนี้เมตร 50 นะครับ โอ้ย มันซื่อโพดนะครับพี่น้อง
หนองแฝกอินดี้มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ครับออกจุด 3 บั้งนะครับ ทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเรานะครับ ออกจุด 3 บั้ง ขนาดเมตร 50 แล้วก็เมตร 20 2 บั้งนะครับ เตรียมความพร้อมไว้แล้วสิ เอาขึ้นรถนะครับ ไปรถแต่งเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ไป ฝากเป็นกำลังแรงใจกันแล้วกันนะครับ นี่สำหรับทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเรานะครับ ไปจุดบ้านสว่าง ตำบลทุ่งมนนะครับพี่น้อง บ้านสว่าง ตำบลทุ่งมน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ สวัสดีครับ เฮาก็มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วนะครับ พี่น้อง ฮอดบ้านเจ้าภาพนะครับ กำลังแต่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าภาพครับ นะครับ เพิ่นเคยสั่งประจำนะครับ ซุปี ซุปี
ช่องอะไร ช่องอะไร
ช่องหนองแฝกอินดี้นะครับ
หนองแฝกอินดี้ เยี่ยมไหม เยี่ยม
พี่เปามาเยี่ยมหรือยัง
ไหนพี่เปามาเยี่ยมหรือยัง
เปามาเยี่ยมหรือยัง
คุณปลื้มทุกครั้ง
เขาก็อยู่บ้านเจ้าภาพ
แต่มาเยี่ยมหรือยังนี่
ลูก อันนี้มันคือ นี่ไง นี่มาจับดูเร็วๆ พี่เปาเห็น เคยเห็นไหม ที่จุดขึ้นบนฟ้าที่น้อง
กำลังลงไปจุดนะครับพี่น้อง
ลงไฟลงไฟลงไฟ เออ
หาแม่เบิ่งดีๆก็ได้ครับ
ข้ามไฟแสนก็มีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ปีนี้เพิ่นบ่ได้จัดนะครับ มีแต่จูดถวายแต่ทอสองกัน นะครับ
ได้ของไปเพี้ยนเนี่ย เอาพอนไปอยู่ดีแล้วยังเปรี้ยวมากมัน พอจุดไปเรื่อย แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปมันฮ้อน
เรากำลังตั้งฐานนะครับ กำลังตั้งฐาน ครับทีมงานเจ้าภาพ เดี๋ยวดิรอเวลา จุด นะครับว่าสิ จุดเวลาใดนะครับรอกรรมการเพิ่นก่อนนะครับ โปรดติดตามนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับทีมงานหนองแฝกอินดี้นะครับ จุดสองอยู่นะครับ อาชี ถ่ายบ่ทันพี่น้องตอนซุป ไปน้ำลุ่มนะครับพี่น้อง ลมกลางสมบูรณ์นะครับพี่น้อง โอ้เงียนข้อตั้งเลย ไฟ บังแรก ขึ้นไปนะครับลมกลางสมบูรณ์เดี๋ยวมาเบิ่งบังที่สองกันเดียวกันนะครับพี่น้อง บังที่สองสุบลงนะครับ สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับพี่น้อง อาจสิสั่นแหน่นะพี่น้อง เพราะว่าลมก็มีแหน่นะครับ โอ้ย อยู่ใต้ควันพี่น้องเลย ใส่ละบั้งไฟ เอา เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
กลางบ่ โอ้ย ลมพันพี่น้อง ลมพัน ลมพัน โอ้ย บั้งสอง ลงเร็วเลยนะพี่น้อง คันลมมันพันนะครับ บั้งเถียงนา อ่ะ บั้งสองลมพันนะครับพี่น้อง ตะไลน้อยเฮาก็จุดนะครับ ก็สิขึ้นวิธีสุบนะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องยกขึ้นเบิ่งซะก่อนนะครับ เช็คไอ้หลักอกนะครับ เช็คหลักอกซะก่อนนะครับ นี่คือตะไลน้อยของเฮานะครับ ร่วมจุดถวายนะครับ โดยเสี่ยอ๋อนะครับ จุดร่วมสร้างสรรค์นะครับ ร่วมจุดถวายนะครับ ตัวนี้คือเมตร 50 นะครับพี่น้อง ตัวนี้เมตร 50 นะครับ โอ้ย มันซื่อโพดนะครับพี่น้อง มาทางนี้พอดีพอดีเลย อ้าว ลมกลางสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ตัวเมตร 50 นะครับ ผิดพลาด ผิดพลาด ไอ้ท่อสอง บั้งที่สองนะครับ บังควันอยู่นะครับ สมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง ไฟยังหมุนอยู่ตลอดนะครับ บ่ทันนิ่ง ไฟยังบ่ทันนิ่งนะครับ โอ้ เบา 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 ไฟเบานะครับ โอ้ย มาบังเถียงนาพอดีพี่น้อง <laughs> อ้าว บ่ได้เห็นตอนลงเลย ยังอยู่สูงนะครับ ยังอยู่สูงอยู่ เด็กน้อยกำลังไปนำให้ครับ บังเถียงพอดี ลมมันมาทางพี้พี่น้อง กะขอบบุญขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับ ขอบบุญขอบคุณทางพี่น้องนะครับ ที่รับชมกันนะครับ สำหรับทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเฮานะครับ ที่มาจุดร่วมถวายนำเพิ่น ขอบคุณทางเจ้าภาพ แล้วก็ขอบคุณทางสถานที่ ขอบคุณทาง อบต. ทุ่งมนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางบ้านสว่างนะครับ ที่ได้นำบั้งไฟเข้ามาร่วมจุดนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อสิได้มีผลงานต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้ซะก่อนครับ หนองแฝกอินดี้ของเฮานะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ